สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ หก เซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ เก้า เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้เลยนะครับ หน้าตาของแผ่นงานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการติดในหุ่นให้ดูกันเลย ผมจะติดในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ กิฟจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสองตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะเย็บกิฟเพิ่มให้นะครับ เหมาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางไม่มากนะครับ ปกปิดบริเวณแสกนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการหวีนะครับ แล้วก็ผมจะหนีบให้ดูกันนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม หวีเสร็จแล้วกลมกลืนกับเส้นผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันเลยนะครับผม ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความร้อนที่ผมใช้นะครับ สองร้อยยี่สิบ องศานะครับผม หนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับ เพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าดัดวอลลุ่ม นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ สีเดิมๆของเขาคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม หนีบเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถทัดหูได้มัดรวบได้นะครับ เดี๋ยวผมลองมัดให้ดู นี่สามารถมัดรวบได้นะครับผม ทัดหูได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยจะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นงานหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับผมขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ